วันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมา คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ได้จัดพิธีปฐมนิเทศนักศึกษาจากประเทศจีนผ่านระบบออนไลน์ ระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี ณ ห้องสตูดิโอสถานีโทรทัศน์ BTU Channel โดยมีผู้บริหารและคณาจารย์พร้อมด้วยบุคลากรคณะนิเทศศาสตร์เข้าร่วมพิธีการปฐมนิเทศ พิธีการเริ่มต้นด้วยการกล่าวต้อนรับผ่านคลิปวิดีโอจากท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ท่านรองศาสตราจารย์ดร.บังอร เบญจทิกุล จากนั้นคณะผู้บริหารและคณาจารย์คณะนิเทศศาสตร์นำโดยท่านศาสตราจารย์ดร.ชัยยงพรหมวงศ์รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ ได้กล่าวถึงหลัก7ประการที่เป็นหัวใจสำคัญในการนำพาให้นักศึกษาสำเร็จการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ โดยมีท่านดร.สุธาทิพย์ทั่วจบ ผู้ช่วยอธิการบดี ท่านศาสตราจารย์สุชาติทรัพย์สุทธิพร หรือท่าน Professor ลินซู ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายต่างประเทศ และการกล่าวแนะนำหลักสูตร โดยท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุกัญญาบูรณเดชาชัย คณบดีคณะนิเทศศาสตร์ และแนะนำคณาจารย์ผู้สอนทุกท่านต่อด้วยการกล่าวแสดงความยินดี โดยนักศึกษาตัวแทนฝ่ายจีนคือมิสเฉิงเหวย นักศึกษาปริญญาเอกที่มีดีกรีเป็นถึงผู้ประกาศข่าวกีฬาในสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นมณฑลกวางตุ้ง ส่วนทางด้านนักศึกษาผู้แทนฝ่ายไทยนั้นคืออาจารย์พิชิตการจักร และอาจารย์สยามเจริญอินพรหมได้กล่าวต้อนรับเพื่อนนักศึกษาจีน ก่อนพิธีปิดการปฐมนิเทศในช่วงท้าย ท่านคณบดีกล่าวด้วยคำพูด
ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
ยินดีต้อนรับนะครับผม
เล่อเลี่ยหวนหญิง เล่อเลี่ยหวนหญิง
ที่แปลเป็นภาษาไทยว่ายินดีต้อนรับ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความอบอุ่นใจต่อนักศึกษาจีนที่จะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน โดยจะมีท่านคณาจารย์คณะนิเทศศาสตร์ ร่วมกันดูแลนักศึกษาตลอดในช่วงระยะเวลาในการศึกษาให้สำเร็จสู่จุดหมายปลายทางร่วมกัน